ครับผมกราบสวัสดีครับผมอยู่กันในช่องของลุงวาวนะครับ ก็คือ หายไปหลายเดือนมากเลยนะครับ ติดภารกิจเลี้ยงลูกก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ 1,000 ผู้ติดตามนะครับผมก็ท่านใดที่เข้ามาดูใหม่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมจะมา อัปเดต สวนนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไร บ้าง เรากำลังปลูกอะไรอยู่ปลูกนะครับปลูกอะไรอยู่ นะครับผมไอที่เห็นนี่ก็คือเป็น ไม้ที่จะเอาไว้ เผาเป็นฟืนนะครับ เป็นฟืนที่จะเอาถ่านไปใช้ได้แล้วก็ขายได้นะครับ เป็นไม้รอบๆสวนนี่แหละ แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็เอาไปทำหลักนะครับ หลักแล้วก็ ติดลวดหนามนะครับ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ แล้วก็ ไม้นี่ก็มาจาก ที่นานะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่เลย ซึ่งอยู่มานานแล้วมันตายนะครับ มันตายก็เลย ตัดจริงๆตัดแล้วก็เลื่อยตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสขนมาไว้ที่นี่นะครับ ก็ไม่ใช่น้อยๆเนาะเนี่ยเดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับ อัปเดตให้ดู นะครับ คลิปนี้ผมอัปเดตให้ดูว่าในสวนเราทำอะไรบ้าง นะครับ เนี่ยมีแต่ไม้ เห็นไหมครับเนี่ยกองเต็มเลย เผื่อแบบคนรู้จักผมจะบอกว่า เอ๊ะไอ้นี่ไม่ทำอะไรหรือเปล่า ไม่เห็นทำอะไรเลยนะครับ นี่ครับงานที่สวนนะไม่ใช่น้อยๆนี่ครับไม้ นะครับ นี่ ทางนี้จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับที่ เพิ่งทำ แท้งน้ำเสร็จไปนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพามาดู นี่ครับ เห็นไหมเหลือแต่โครง ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ได้มาแล้วนะครับ แต่ ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ นี่ครับ นี่ก็ทางนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำเพิ่งทำเสร็จไปไม่นานมานี่เองเนาะน่าจะอาทิตย์ก่อน นะครับ โอเค เรามาดู ฝั่งนี้กันดีกว่านะครับ ฝั่งนี้ อันนี้เป็นไม้ที่เลื่อยมาที่ผม กล่าวข้างต้นก่อนอื่น ก็ อยากจะบอกว่า ใช้ เรียกว่าใช้พื้นที่ให้คุ้มค่านะครับ เพื่อที่จะได้ เราจะได้ปลูกอะไรได้เยอะขึ้นนะครับ ไม่ต้องคิดว่าแบบมันจะเบียดอึดอัดอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมพามาดู อันนี้ผม เป็นต้นมะพร้าวที่ผมปลูกไว้ หลายเดือนแล้วแหละ นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มที่จะเห็นผลแล้วนะนี่ ครับ ผมปลูกไว้น่าจะประมาณ10กว่าต้นมั้งตรงนี้ ข้างๆก็จะเป็นหญ้าที่เอาให้วัวนะครับ ผมก็เอามาปลูกไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำเนาะอาจจะมองไม่เห็นนะครับหญ้าอาจจะดกนิดนึง ผมปลูกสลับกันนี่ครับ นี่ สวยเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือรอดแล้ว นี่ครับ พอดีหญ้ายังไม่ได้ตัดนะครับฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัด นี่ครับมาดูกันต่อ แล้วก็นี่ นะครับโอ้ยทุลักทุเลจริงๆนี่ครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น หญ้าที่ไว้เลี้ยงวัวด้วย นะครับแล้วก็จะมีพืชอื่นด้วย อย่างเช่นพวกต้นมะพร้าว ต้นหมากนะครับเนี่ยต้นหมากเพิ่งปลูกใหม่ๆแล้วก็ต้นกล้วยมีต้นกล้วยด้วย นะครับแซมๆกัน มาเดี๋ยวผมพาไปดูโซนนู้น โซนนี้ ปัจจุบันก็ประมาณนี้เลย โซนนี้เป็นโซน เป็นต้นหมากกับต้นกล้วยนะครับ โอ้ย ก็คือยามยังไม่ได้ตัดเนาะนี่ ฝั่งนี้จะเป็นต้นหมากนะครับกับต้นกล้วย นี่ครับต้นกล้วย นี่ก็ต้นหมาก หมากเตี้ยนะครับตรงนี้ก็เป็นมันจะมีต้นกระท้อนอยู่2ต้นกับอีกฝั่งหนึ่ง มันติดเนี่ยมัน ออกผลแล้วแหละ นะครับเต็มต้นเลย นะครับนี่ หมาก น่าจะสัก4 ปี ประมาณ4 ปีละ เตี้ยจริงๆครับนี่ขาผมเนี่ย ดูดิ นี่ครับขอโทษนะครับที่ต้องเอาขา ให้ดูนะครับดูว่ามันเตี้ยจริงหรือเปล่าเนี่ยเตี้ยอันนี้ก็ ติดผลแล้วออกผลเยอะด้วยนะเนี่ยดู เนี่ยดอกก็ออกมาเรื่อยๆเนี่ยฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ หอมหมากเลยเนี่ย นะครับโซนนี้รวมๆมีหมากแล้วก็มีต้นกล้วย นะครับ ผมอยากจะบอกว่าก็คือร่มรื่นมากๆร่มรื่นมากๆครับ นี่ครับอันนี้เป็นกล้วยหอมทอง ไม่ค่อยสวยนะ มีแค่ไม่กี่หวีเอง นะครับโซนนี้ก็ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวไปดู ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นเป็นต้นกล้วย โอ้ยทุลักทุเลนะครับ อันนี้ก็ประมาณ8 โมง 8 โมงกว่าแล้ว นะครับพอดีเพิ่งเอาวัวออกเสร็จก็เลย ถ่ายอัปเดตให้ดูกันหน่อยนะครับนี่ อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์ที่ติดตอนแรกนะครับต้นตรงนี้ ฝั่งนู้นเป็นต้นกล้วยยาว ยาวมา สุดนู่นเลยนะครับสุด สวนเลย นะครับ ฝั่งนี้เป็นต้นกล้วย น้ำว้ากับ เล็บมือนางแล้วก็มีกล้วยไข่แซมๆไปด้วยนี่ครับ อันนี้เยอะมากเลยออกโคตรเยอะเลยครับ โอ้โห แย้นสองย้อนสอนเอ้ย ย้อนแสง แย้งสอนเฉยเลย นี่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ปัจจุบันก็มีต้น ไผ่นะครับแล้วก็สลับกับต้นกล้วยยาวไปฝั่งนู้นตรงนี้เป็นร่องน้ำ นะครับนี่ที่ผมบอกว่า เอาไม้ตัดไม้มาทำหลักนะครับนี่เป็นหลักตรงนี้เลยเนี่ย ผมชี้ดูกล้องโฟกัสนะครับนี่ ยาวไปสุดนู่นเลย นั่นครับพอดีเพิ่งวางหลักนะครับแล้วก็ที่นาที่ตรงนี้ปกติหลักมันจะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ย้ายไปฝั่งนู้น นะครับแล้วก็ปลูกแตงโม นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแตงโมก่อน นะ กำลังออก ผลนะครับก็คือถ้ามันไม่โดนฝนช่วงนั้นอ่ะมันคงเหลือหลายต้นมากกว่านี้อันนี้ก็ดูครับ นี่ก็เป็นต้นแตงโมทั้งนั้นเลย นี่ครับ นานี้มันจะเหลือเยอะหน่อย แต่ว่าอีกนาหนึ่งก็คืออาจจะโดนฝนแล้วก็ เฉาตายบ้างนี่ครับผมพามาดู นี่แตงโม นี่ครับ นี่ครับสวยเลย นี่ครับก็ออกลูกเยอะเลยนะ นี่สวยๆเลยครับ นี่ครับผม มาประมาณนี้นะครับแตงโมเพราะว่ามันมีหลายที่ที่ต้องไปดูนะ เอาแบบ สั้นๆแล้วกันแตงโม ปลูกไว้3นานะครับ นี่ครับนานี้ แล้วก็นานู้นแล้วก็มีฝั่งนู้นสุดนู้นอีกนาหนึ่ง ครับก็คือ ฝั่งนู้นต้นเขาจะไม่ค่อยเยอะเท่าฝั่งนี้นะเพราะว่ามันต่ำ แล้วก็น้ำ ฝนมาก็เรียบร้อยเลยตายไปบางส่วน ไม่งั้นก็เยอะกว่านี้ครับ เดี๋ยวตรงนี้ทาง ลิ้นฟันกันครับขอโทษครับทางนี้เป็นต้นกล้วยนะครับ นี่ครับ ต้นกล้วย ตรงนี้เป็นโซนกอไผ่โอ้ตรงนี้แบบเย็น เหมาะกับการนั่งชิลนะครับนั่ง เล่นนะครับนั่งเล่นนั่งอะไร นี่ครับกล้วย ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้านะครับหญ้า ตัดให้วัวนะครับมีไม่อดอยู่แล้ววัว เนาะแต่ว่าหน้าเนี่ย มันไม่ค่อยได้น้ำมันก็เลยอาจจะออกช้าไปบ้างนะครับหญ้า นี่ ผมพามาดูกล้วยใกล้ๆเลย นี่ครับ นี่โหเยอะมากต้นนี้สวยต้นใหญ่ด้วยเป็นกล้วยน้ำว้านะครับนี่ครับเห็นไหมเราจะปลูกสลับกันกล้วยไหนที่เรากินเราก็ปลูกเหลือเราก็ขายนะครับ ก็ได้ขายเรื่อยๆนี่ครับนี่เป็นกล้วยหอม เป็นหอมทองครับกำลังเล็กๆอยู่ นี่ครับอันนี้เพิ่งมีปลีเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้าเหมือนกันปลูกสลับกันนะครับใช้พื้นที่ให้คุ้มค่า นี่ครับ สวยงาม นะครับเดี๋ยวมาดู ฝั่งนี้จะเป็นพวกไม้เป็นพวกกล้วยพวก ต้น มะม่วงอะไรนะครับ นี่ครับวันนี้เป็นมะม่วง ครับเดี๋ยวไปดูสแลนเขียวๆนั้น นะครับว่าเราปลูกอะไรนะครับตามผมมาเลย โอ้ย ขนาดเช้าแล้วเนี่ยแดดยังแบบร้อน นี่ตรงนี้ รวง ข้างในสุดจะเป็น มีโหระพากับ กะเพรายาวไปนู่นเลยครับกะเพราออกดอกหมดแล้วเพราะว่าไม่ค่อยได้ตัด นะครับเนี่ยไอ้ที่กลางสแลนนี่จะเป็น อะไรครับ มาลุ้นกันนะครับผม เป็นผักชีนะครับผักชี นี่ครับ เห็นไหมยาวไปสุดนู่นเลย ยาวไปสุดนู่นเลยเดี๋ยวผมพาเปิดดูมันไม่ค่อยชัดเนาะ นี่ตรงนี้ชัดครับ นี่ ครับผักชีนะ กำลังโอ้แบบหน้านี้แพงอยู่นะผักชีอ่ะ นะครับผมก็ไม่ต้องซื้อนะผมปลูก ต้องกางสแลนนะหน้านี้ไม่กางไม่ได้ นะครับมาดูรวงที่อะไรละรวงที่3นะครับรวงที่3เป็นรวงปลูกถั่วฝักยาว นะครับถั่วฟักยาวนะฮะเนี่ย ติดดอกแล้ว แต่ยังไม่ออกผลเนาะกำลังแบบติดดอกอยู่ นี่ครับยาวเลย ประมาณ มันกี่เมตรผม ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ยาวอยู่นะ นี่นะ ยาวอยู่เนาะ นะครับ มา อันนี้ก็ กางสแลนเหมือนกันครับ ผักชีเหมือนกันนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ การเรากางสแลนช้าไปหน่อยฝั่งนี้ก็เลยมันงอกมันตายไปบางส่วนมีผักชีแล้วมีต้นหอมด้วยนะฝั่งนู้นนะมันจะมีต้นหอมด้วย นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูต้นหอมสักนิดหนึ่งเนาะ นี่ ร้อนมากเลยนะครับช่วงนี้แดด เปรี้ยงๆเลยนะ นี่ครับ มีผักชีแล้วก็ต้นหอมด้วย นะครับมาจากนู่นเลย ครับฝั่งนี้ก็เป็นผักชีปลูกใหม่เหมือนกัน นี่ครับฝั่งนี้จะกลางไม่เหมือนฝั่งนู้นเนาะอันนี้ก็คือทดลอง ทำการทดลองนะครับนี่งอกแล้ว เห็นไหมครับเขียวๆนั้นทั้งนั้นเลย ผักชีทั้งนั้นเลยนะครับนะ แล้วก็ฝั่งนี้ ตรงนี้จะเป็นข้างหลังแทงน้ำนะครับ ที่ผมบอก ข้างหลังแทงน้ำจะมี กล้วยอยู่ประมาณ 30 กว่าต้นมั้งตรงนี้ นี่ก็เป็น อันนี้ปลูกเหมือนกัน อันนี้เป็น มะละกอนะครับมะละกอผลยาว นะครับ เนี่ยมาดูกันนี่ เห็นไหม รูก็ประมาณนี้กำลังเล็กๆอยู่ นะครับ นี่ต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ ฝั่งนู้นก็มีอีก 2-3 ต้น แล้วก็มีฝั่งนู้นอีก 1 2 3 4 ต้น นะครับ อันนี้เป็น กล้วยนะครับ โซนของกล้วยแล้วก็มี ต้นพริกอยู่ข้างล่างด้วย นี่ครับ นี่เปิดน้ำไว้เนาะ เปิดน้ำจากโซลาร์เซลล์เมื่อกี้ที่ผมบอก นะครับ นี่เป็นต้นพริก แล้วก็กล้วยนะครับ โซนนี้จะมี กล้วยไข่ซะส่วนใหญ่เนาะโซนนี้กล้วยไข่ นะครับ นี่ต้นพริกเนี่ยออกลูกแล้ว ก็คือข้างล่างที่เป็นร่มๆมาเราจะปลูกพริกนะครับ แล้วก็กล้วยแล้วก็พริกกล้วยพริกกล้วยอยู่ในนี้ นะครับ ในนี้เป็นกล้วยหอมทองก็มีกล้วยไข่ ก็มีนะครับ แล้วก็เล็บมือนางเดี๋ยวผมพาไปดู เล็บมือนางบางคนไม่รู้จักมันเป็นแบบไหน เล็บมือนางมันเป็นยังไง มันเป็นแบบไหน มันเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับกล้วย <laughs> เล็บมือนาง ผมอยากจะบอกว่ามันรสชาติดีมากเลย นะครับ ผลอาจจะไม่ใหญ่ใหญ่สุดก็ น่าจะใหญ่กว่านี้หน่อย ใหญ่กว่านี้ได้อีกหน่อยนึง นะครับ นี่ก็เล็บมือนางเหมือนกัน ฝั่งนู้นก็ใช่นะครับ ฝั่งนู้นใช่เหมือนกัน นะครับ ฝั่งนี้ก็กล้วย พวกนี้เลยครับคละกันไปนี่กล้วยหอมทองนะครับ นี่ ครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงแดดเช้า นะครับ อันนี้ ตรงนี้ก็กล้วยเหมือนกัน สวยครับกำลังสวย ก็คือปลูก น่าจะสักปีหนึ่งได้แล้วตรงนี้ ผมอยากจะบอกว่าดินตรงนี้เนี่ยมัน ถ้ามันไม่มีน้ำมันจะปลูกขึ้นยากมาก แล้วก็มันเป็นดินแบบ ดินเหนียวปนหินนะครับ ปนหินกรวดอ่ะ เนี่ย แข็งครับ แข็งแล้วก็ปนหินกรวด เดี๋ยวเอาให้ดูนะฮะเนี่ย ปลูกยากมากครับ แต่นั่นแหละเรา พยายามมันก็ได้นะครับ ปลูกได้ นะครับ ประมาณนี้อันนี้เป็นโซนถัดมาจาก ปลูกผักชีนะ ฝั่งนี้จะเป็นกล้วย นะครับ มีดอกไม้ด้วย มีแม่ผมปลูกดอกไม้ด้วยไหมโอ้โห สวย นะครับ มาไปดูโซนติดสระกันนิดนึง โซนติดสระก็จะเป็นต้นกล้วยเหมือนกันนี่อัปเดตให้ดูครับ นี่ครับ นี่เป็นต้น หมาก สลับกับต้นกล้วยนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นเป็นสระนะครับแล้วก็ต้นมะพร้าวริมสระนี่ก็คือสวยงาม นะครับนี่ครับบรรยากาศแบบลมเย็นๆเลย ผมพอดีตะกี้ผมเร็วไปหน่อยอันนี้ผมให้ดูช้าๆแล้วกันเนาะ นี่ครับลมเย็นนะครับที่สวนบางคนเขาไม่ชอบมานะครับบางคนมีแต่ไม่ชอบมาไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ นี่ครับอันนี้เป็นพุทรานะ พุทราสามรสที่ผมเอามาปลูก หลายเดือนแล้ว น่าจะเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย จำไม่ได้นะครับแต่ซื้อมา2ต้นก็รอดทั้ง2ต้นเลยเนี่ย ต้นนี้กับต้นนี้ นะครับมาเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันต่อ ก็คือขนาดติดรั้วก็คือไม่ได้ปล่อยให้เป็น ว่างเลยครับติดพื้นที่ที่ติดรั้ว เราจะปลูก ขี้เหล็กนะครับต้นขี้เหล็กเห็นไหมเนี่ยกำลังเนี่ยยอดสวยเลยนู่นน่ะยาวไปนู่นน่ะ นี่ครับ กล้วยสลับกับมะม่วงนะครับมะม่วงก็ปลูกไปหลายๆอย่างหน่อยปลูกมะม่วงปลูกมี อะไรวะเนี่ยจำไม่ได้ชะอม นะครับอันนี้ก็ นี่ครับอันนี้คือข้างๆสวนจะเป็น ขี้เหล็กนะครับ มานี่ตรงนี้เป็นร่องน้ำ นะนี่มีไม้ใหญ่ด้วย มีไม้ใหญ่ด้วยนี่ครับ ต้นอะไรเนาะผมลืมไปแล้ว ประดู่หรือเปล่าน่าจะต้นประดู่มั้งผมลืม นี่ครับ นะฝั่งนี้จะเป็นสระนะครับโซนสระฝั่งนี้ นี่ครับ ปลูกให้พื้นที่ใช้พื้นที่ให้คุ้มอันนี้กล้วยดูมันอ๋อกล้วยแฝดว่ะ เจอกล้วยแฝดนะครับ นู่นครับทางนู้นก็มี กล้วยนะ ผมจะเดินถึงแค่ตรงนี้มันสุดแล้วเนาะ สุดแล้วนะครับผมกลับคืนแล้ว นะครับอย่างที่ผมบอก ไปเนาะใช้ พื้นที่ ใช้ที่ดินให้คุ้มค่านะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันเบียด นะครับเพราะว่าต้นไม้ ใหญ่เนี่ยมันจะโตสูงขึ้นไปนะครับพวกต้นไม้ที่ปลูกเล็กๆข้างล่างก็ มันก็ยังอยู่นะครับ เพราะต้นไม้ใหญ่นี่กว่าจะโตก็หลายปีเนาะ ต้นไม้ใหญ่กว่าจะโตหลายปีเราก็ปลูกต้นไม้ พวก ต้นพริกพวกต้นอะไรข้างล่างได้ ต่อไปนะครับ อันนี้ ฝั่งนี้จะเป็นขอบสระ มีต้นพริกแล้วก็ มะละกอแล้วก็มีต้นหมากปลูกสลับกันนะครับ ตรงนี้ ก็คือใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าไปเลยเนาะ ตอนนี้เริ่มทยอยปลูก เกือบเต็มแล้วแหละ นะครับนี่เห็นไหมอันนี้ฝั่งนู้นที่ผมพาเดินอันนี้เป็นฝั่ง ขอบสระนะครับ มีต้นพริก นะครับเนี่ยมีกล้วยเหมือนกัน ก็คือกล้วยเยอะมากเลยที่สวนผม ปลูกไปกินเองด้วยแล้วก็ได้ขายบ้างด้วยนี่ครับพริก ดูครับ มี แทบทุกอย่างเลยมั้งเนี่ย นะฝั่งนี้จะเป็นสระ ปกติก็คือปีก่อนนี่คือจะเปิดน้ำใส่ปีนี้ไม่ได้เปิดน้ำใส่ ลดลงไปเยอะเลยนะ สระมี2สระ นะครับประมาณนี้นะครับ วันนี้มาอัปเดตให้ดูผมไม่ได้พาเดินทั่ว ดอกนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะ เหนื่อยอยู่ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะสำหรับ คลิป อัปเดต สวนนะครับสำหรับ EP ต่อไปก็เดี๋ยวผมพามาดูอะไรก็อย่าลืม ติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ นะครับ เจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย